ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แฟนๆชื่นชอบนะคะผ่านไปแล้วนะคะหลากหลายบทเพลงจากตั๊กแตนนะคะหวังว่าทุกเพลงที่ตั๊กแตนจัดคงจะถูกอกถูกใจแฟนๆทุกท่านนะคะโดยเฉพาะทางเจ้าภาพเนาะนะคะแม่เห็นแม่เตรียมดอกไม้แล้ว แม่รักตั๊กแตนใช่ไหมหนูรู้นะ อะไรนะทำไมจะไม่รักล่ะหนูน่ารักจะตาย อะไรนะ ไม่เห็นมี1แถม1โถแม่นี่1แถม3แล้วนะคะ แม่จะมา1แถม1อะไร1แถม1มันล้าสมัยไปแล้ว1แถม3แล้วค่ะแม่ขา อ๋อ จ๋าว่าไงจ๊ะป๋า ป๋าชอบใช่ไหมคะ อะไรนะคะป๋า ชอบมากๆ ป๋าพูดอะไรอ่ะ หนูบอกแล้วว่าให้จดใส่แบงค์สีเทามา หนูฟังไม่รู้เรื่องเลยนะเวลามันอยู่ไกลอ่ะ
หนึ่งแถมหนึ่งอะไรไม่รู้
1แถม1อ่ะเมื่อกี้ไม่แถม1แต่แถม3ไปแล้วแม่จ๋า 4เลยเนี่ยผู้จัดการบอก4เลย นะอาฝากผู้จัดการนะคะ จ๋า นอนฟังเครื่องไฟลิขสิทธิ์ไม่ได้อะสิแม่ ใช่ใช่หนูซื้อมา5เพลง หนูซื้อมา5เพลง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอล็อตใหม่อุ๊ยดีใจมีแต่คนชอบอ่ะเอาจริงๆอ่ะหนูก็วางแผนที่จะทำเพลงลูกทุ่งจ๋าเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็คือรอจังหวะรอเวลาแล้วก็รอเพลงด้วยเพราะว่าเพลงค่อนข้างหายากอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่มนทาเดินมาแล้วทุกคนค่ะปรบมือดังๆเลยค่ะ อ๋อหนูเห็นแล้วค่ะแม่จ๋าแม่แกบอกว่าเมื่อกี้แบงค์ของเธอน่ะมันหลุดลงไปที่พื้นรีบเก็บยุคนี้เงินทองหายาก จ๋าแม่ แม่ร้องได้ปะล่ะ จีลังกาลือจีลก ไม่เอา อะไรนะแม่
ร้องเองได้ไม่ต้องจ้างหนู
แรงมากแม่ ขอบคุณมากนะคะจริงๆอ่ะจีรักจีหลอกหนูเตรียมไว้แล้วแหละแต่มันเป็นสคริปต์ท้ายๆแต่ถ้าแม่จะแซงคิวแบงค์เทามาก็วอไหว ไม่ต้องแซงหรอคะเอาแม่ไม่ใจร้อนแล้วเหรอ เนี่ยนะปรบมือดังๆให้กับแม่มนทาด้วยแม่น่ารักมากๆใส่เสื้อสีชมพูหวานแหววสวยที่สุดในงาน ขอบคุณมากๆเลยนะคะไม่แซงสรุปแม่ไม่แซงพอบอกแบงค์เทาไม่แซง ได้ค่ะแม่จ๋าเดี๋ยวจัดให้อยู่ในสคริปต์อยู่แล้วนะคะเพราะว่าพลาดไม่ได้แม่ก็ request มาตั้งแต่โทรศัพท์ไปหาผู้จัดการแล้วจีรักหรือจีหลอกนะลูกจีรักหรือจีหลอกโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาฟังเพลงช้าๆกันอีกสัก2เพลงก่อนเพลงของตั๊กแตนชลดานะฮะฝนต้องสาปนะคะ ถูกความรักสาปให้เป็นคนรัก อยู่ในที่ลับๆไกลจากความรับรู้ ถึงไม่เคยมีใครมา ตราหน้าว่าชู้ ก็ไม่ควร คู่พอกับคำว่าแฟน เป็นสวรรค์สร้างหรือนรกแล้วอกช้า เจ็บเมื่อรู้ว่าคนรักนั้นมีคนอื่นควงแขน เกลียดทุกลมใจ กว่าใจใหม่ก็รับแสง คำว่าแฟนลับๆกลายเป็นตั้งเข้า มา ตกเป็นฝนลงในอ้อมแขนเธอตอนไหนที่เธอต้องการก็พร้อมก็ยอมมาหาแม้ชั่วคืนชั่วครั้งชั่วคราแล้วสางไป เธอคลายอ้อมแขนจากแฟนลับๆก็พร้อมจะคืนกลับไป สู่สาย ละลอยละลอยลงไหล กลับไปทะเลน้ำตา รอคำสั่งเธอ ให้กลายเป็นไอ ให้กลับคืนไปสู่ฟ้า ให้กลับมาเป็นฝน ตอนที่เธอ ต้องการ ตกเป็นฝนลงในอ้อมแขนเธอตอนไหนที่เธอต้องการก็พร้อมก็ยอมมาหาแม้ชั่วคืนชั่วครั้งชั่วคราแล้วสางไป เมื่อเธอคลายอ้อมแขนจากแฟนลับๆก็พร้อมจะคืนกลับไป สู่สาย ละลอยละลอยลงไหล กลับไปทะเลน้ำตา รอคำสั่งเธอ ให้กลายเป็นไอ ให้กลับคืนไปสู่ฟ้า ให้กลับมาเป็นฝน ตอนที่เธอ ต้องการ เพื่อรอคำสั่งเธอ ให้กล ที่กลับคืนไปสู่ฟ้า จะกลับมาเป็นฝน ตอนที่เธอ ต้องการ เวลาหมดสำหรับเพลงช้าๆแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ย เราจะได้จังหวะที่จะลุกขึ้นมาเต้นกันแล้วขอบคุณสำหรับดอกไม้แล้วก็รางวัลน้ำใจด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะคุณลุงค่ะ